สวัสดีครับออฟ GoNoGuide วีซ่า หัวข้อนี้สาวร้านเสริมสวยเงินเดือน แปดพัน อยากไปเยี่ยมแฟนที่ออสเตรเลียจะมีโอกาสผ่านวีซ่ามากแค่ไหน ครับนี่ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆมาให้เราช่วยเกี่ยวกับวีซ่านะครับ ก็คือเป็นเคสที่ ทำงานแล้วทำงานร้านเสริมสวยเงินเดือนน้อย แต่ว่าจะไปเยี่ยมแฟนออสเตรเลียตั้งเก้าสิบวัน เอ่อถ้ายังไงเนี่ย วันนี้ก็คือออฟจะมาเล่าจดหมายแนะนำตัวนะว่าออฟเขียนไว้ว่ายังไงบ้าง ครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆเลย ก็คือจดหมายแนะนำตัวก็เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียน ตรงนี้ในออฟเริ่มจะเริ่มต้นจากการที่แนะนำตัวก่อน ครับว่าเออโอเคเราชื่ออะไร นะนี่ที่คือในจดหมายนะแล้วก็อาจจะไปเยี่ยมใคร จุดประสงค์อะไรก็แน่นอนเยี่ยมเยียนครับไปกี่วันเอ่อวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็ พูดถึงเรื่องงานนิดนึง เขาบอกว่าอ่าตอนเนี้ยเขาอะทำงานเป็น beauty salon อยู่ที่ beauty salon ก็คือเป็นช่างเสริมสวย แห่งหนึ่งเออบอกชื่อที่ทำงานอะไรไปใช่ไหมแล้วก็ เอ่อมีหน้าที่ทำอะไร ครับจากในนี้ก็ จริงๆเขาไม่ได้บอกอะไรเรามามากเลยนะเราก็เสริมเข้าไปให้เองอืมก็คือ อ่า สระผมเป่าผม ทำผม โกกสีอะไรพวกนี้อ่ะเราใส่ไปให้เอง ผู้ยื่นไม่ได้ค่อยได้บอกอะไรมากอ่าแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาเดาว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะ แล้วก็อ่า เงินเดือนก็จะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาท ครับแล้วก็ ซาลอนนี้ชื่อแล้วก็ที่อยู่ครับแล้วก็เพิ่มเติม เงินเดือน แปดถึงเก้าพัน ก็เหมือนจะน้อย แต่ว่าก็จะมีรายได้เสริมอีกทางหนึ่งก็คือแฟนส่งมาให้ทุกเดือนนะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่โอเคแต่ว่ายังไงก็มีตัวสลิปการโอนเงินให้อยู่แล้วไม่มีปัญหา ครับแล้วก็จุดถัดมาก็คือ ความความสัมพันธ์ เจอกันได้ยังไง มาเคยมาหรือเปล่าอ่าแล้วก็มากี่ครั้งทำอะไรร่วมกันบ้างแบบนี้ ครับในเคสนี้เคยมา ครั้งเนื้อครั้งเดียวครั้งเดียวเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ อืม รู้จักกันมา ประมาณครึ่งปี ประมาณคือเอ้ยประมาณเกือบปีพูดผิดประมาณเกือบปี แต่ว่ามาครั้งเดียว อ่าก็คือเจอกันที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งในประเทศไทยไม่ได้เจอกันทางออนไลน์เจอกันโดยบังเอิญ แล้วหลังจากนั้นก็อ่ะแลกเปลี่ยนข้อมูลติดต่ออะไรกันมาก็ติดต่อกันทางออนไลน์ผ่านทาง Facebook แล้วก็ อ้าวมา เดี๋ยวก่อน อ๋อ รอบแรกนี้จะนับว่าเจอกันครั้งเดียวได้ไหมเพราะว่าเจอกันบังเอิญใช่ไหมไม่ได้แบบว่าเออคุยกันทางออนไลน์เสร็จแล้วก็แฟนก็มา หาหรืออะไรเงี้ยก็คือเจอกันโดยบังเอิญหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนั้นก็ แฟนก็เป็นช่วงช่วงประมาณต้นปี แล้วก็แฟนมาอีกรอบหนึ่งก็คือตอนปลายปี ครับถือว่าหนึ่งรอบแล้วกันนะรอบแรกมันเจอบังเอิญน่ะไม่นับ อ่าก็ ใช้เวลาร่วมกันอืมไม่ยอมบอกด้วยว่าไป ทำอะไรยังไงที่ไหนครับก็เติมมาให้เอง อ่าว่าไป ตามสถานที่ต่างๆอืมก็อยู่จังหวัดไหนเอ้ยเจอจังหวัดไหนอ่ะก็อ้าวเอาก็เพิ่มไป ให้อ่าครับอย่างพัทยาก็อ่าก็ไปตามหาดไป night market ไปวัดอะไรประมาณเนี้ยคร่าวๆ คร่าวๆก็คือให้ดูมีเนื้อหานิดนึงเพราะว่าหลายคนมักจะไม่ค่อยบอกรายละเอียดอะไรมากไง อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องจะจะพูดยังไงดีใช่ไหม ทีนี้ จุดประสงค์ในการเชิญ อ่ะเขามาแล้วนี่แล้วเขาก็ต้องจะเชิญไปที่ประเทศของเขาบ้างใช่ไหมเออก็คืออยากจะเชิญไปที่ประเทศของเขาเพื่อที่จะพาไปตามสถานที่ต่างๆอ่าก็ ชื่อสถานที่คร่าวๆใส่ไปอยู่เมืองไหนน่ะ เอ่ออย่างนี้มันออสเตรเลียใช่ไหมสมมุติว่าเป็นซิดนีย์อ่ะก็อะไรบ้างดีอ่ะโอเปร่า เฮาส์ เอ่อบลูเมาน์เทนหาดบอนไดหรืออะไรบางอย่างเราก็หาจากหาข้อมูลมาได้เออ ครับก็คือเพื่อ ใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้นให้เพิ่มความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้เพราะว่าตอนมาเนี่ยก็ อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมาแบบ ได้แค่สั้นๆไงอย่างเนี้ยรอบสองก็มาได้แค่สิบสี่วันเอง เออแล้วก็รีบกลับไปทำงานใช่ไหม เอ่อรอบแรกมานานหน่อยที่บังเอิญเจอกันแต่รอบสองมาได้แค่สิบสี่วันอ่าก็โอเคอยากใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เอ่อ ครับก็ แล้วทีนี้เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของการออกค่าใช้จ่ายคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ต้องละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะเพียงแต่ว่าออฟก็เอ่อเป็นคนชอบเผยละเอียดอะไรไงก็ทีนี้ การออกค่าใช้จ่ายก็คือว่าอ่าเคสนี้ออกให้ทุกอย่างอยู่แล้วฉะนั้นก็บอกว่าเออ แฟนของฉันชื่อนี้ก็คือการันตีจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกสิ่งทุกอย่าง all travel expense เลยก็คือทั้งเรื่องเงินคือ financial ที่อยู่ accommodation แล้วก็ pocket money flight ticket อะไรก็ใส่กันไปตั๋วเครื่องบินอะไรต่างๆครับแต่ว่าออสเตรเลียไม่ต้องมีประกันก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ เอ่อทีนี้คือสุดท้ายก็คือ ความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิด อ่าก็ก็ยืนยันว่าเออฉันก็จะปฏิบัติตามกฎของออสเตรเลียทุกอย่าง แล้วก็ฉันจะต้องออกจากออสเตรเลียตามวันที่กำหนด ก็คือวันกลับในใบสมัคร เพราะว่าอะไรก็คือกลับมาอย่างเคสนี้ก็กลับมาทำงานต่อที่ร้านเสริมสวย แล้วก็มีหนี้ที่จะต้องจ่ายทุกๆเดือน ครับก็จบจดหมายแนะนำตัว ทำประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ อันนี้ถือว่า ไม่ยาว <laughs> เหตุผลเพราะว่า ผู้ยื่นไม่ค่อยได้บอกรายละเอียดอะไรมากนะเราก็พยายามเติมให้แล้ว ก็ได้แค่นี้เองแหละ ครับคือคือทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของ ของข้อมูลตามความจริงเออถ้าจะใส่ไฟอะไรเพิ่มก็ได้อีกไม่มาก ทีนี้มาดูว่าผ่านหรือเปล่า ผ่านนะ <laughs> ผ่านคือบางประเทศอย่างออสเตรเลียเนี่ยถ้าเป็นเยี่ยมเยียนเนี่ยมักจะผ่านไม่ยาก นะครับผ่านแล้วก็คือได้ เออแต่เจ้านี้แปลกว่ะได้แค่สาเออประมาณ เดือนสามถึงเดือนหกเองปกติจะได้หนึ่งปีนะ ก็ได้สั้นนิดนึงครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า ครั้งถัดมาเขาก็กลับมาให้ทำอีกก็ ก็ผ่านอีก แล้วก็เป็น กลายเป็นหนึ่งปีแล้วเรียบร้อย คือ อาจจะเป็นเพราะว่าเคสเนี้ยหลักฐานเขาแทบจะไม่ค่อยมี อ่าคือหมายถึงว่า ปกติเขาก็จะมีบางคนเขาก็จะมีทรัพย์สินใช่ไหมที่ดินหรือไม่ก็อ่ามี ลูกมีภาระอะไรต่างๆอันนี้ไม่มี ก็สังเกตว่าเมื่อกี้บอกว่าจะกลับมาทำงานเฉยๆแล้วก็มีภาระหนี้สินก็ใช่แต่ว่ามันเป็นแค่หนี้แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเออผ่อน มอไซค์หรืออะไรเงี้ยแค่เล็กๆน้อยๆอ่ะซึ่งไม่ได้ส่งอืมมันน้อยเกินไปครับก็แต่ก็ได้สามเดือนก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมอ่าโอเคก็คือนี่คือจบส่วนของจดหมายแนะนำตัวนะครับเป็นตัวที่บอกเอกสาร ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรต่อไปเพราะว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารให้สอดคล้องกับจดหมายแนะนำตัวอ่าทีนี้คือเอามาสรุปกันนิดนึงอีกรอบ จดหมายแนะนำตัวแล้วนะ ก็ เป็นผู้ยื่นทำงานร้านเสริมสวยเงินเดือน แปดถึงเก้าพัน แล้วก็เจอแฟนชาวออสเตรเลีย ตอนที่อยู่ในไทย หมายถึงว่าตอนที่เขามาไทยเออไม่ได้เจอออนไลน์ แล้วก็ มีการ ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็พอเขากลับประเทศก็ติดต่อกันผ่านทาง Facebook แล้วก็อันนั้นคือประมาณเดือนต้นปีแล้วก็ตอนปลายปีเขากลับมาอีก ประมาณสองสัปดาห์แล้วก็อ่ะพอ รอบนี้เสร็จกลับไปก็คือเชิญอยากเชิญ ไปออสเตรเลีย ซึ่ง ไปประมาณสองเดือนกว่าๆที่ตามแผนเอาไว้ คือจำนวนวันมันก็เยอะ เอ่อซึ่งหลายคนก็จะกังวล เพราะว่าหนึ่งคือ background ไม่ ไม่ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่างานเสริมร้านเสริมสวยเนี่ย ส่วนใหญ่มักไม่มีใบรับรองงานให้ เผลอๆเจ้าของร้านยังทำไม่เป็นเลย จะทำไงก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้ อย่างอันนี้ก็ เอ่ออันนี้ให้ ให้ GoNoGuide ทำใบรับรองงานให้ คือคือไม่ใช่เรา make แต่ว่าคือทุกคนก็ทำเองได้ แต่สำคัญคือทำเสร็จก็คือต้องให้ข้อมูลครบถ้วนด้วยอ่าแล้วก็ต้อง เสร็จก็ให้เจ้าของร้านเซ็นและแนบหลักฐานของเจ้าของร้านด้วยอ่าอย่างเช่นมีอะไรอ่ะขึ้นอยู่ว่ามีอะไร คืออันนี้ใช้กับร้านเล็กๆอื่นๆก็ได้นะอ่ามีอย่างร้านเสริมสวยมักจะมีใบอะไรนะอนุญาต ให้ประกอบอะไรที่ เป็นอันตรายต่อสุขภาพอะไรของเขาไม่รู้อะใช่ไหมหรือว่า อันนั้นก็ได้ หรือถ้ามีทะเบียนการค้าก็ได้เอ่อแต่ว่าต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนะ เจ้าของเซ็นแล้วก็แนบหลักฐานของร้านถ้ามี ถ้าไม่มีก็ขั้นต่ำสุดก็คือสำเนาบัตรของเจ้าของอ่าก็คือมีเคสนี้เรื่องงานก็คือทำใบรับรองงานไป ซึ่งซึ่งถ้าไม่มีก็ทำเอง แล้วก็ แล้วก็ มีอะไร ลายไอ้รูปภาพการทำงานอ่าที่โชว์ว่าทำงานนี้จริงๆ ครับรูปภาพการทำงานเยอะอยู่เยอะอยู่ แล้วก็รูปภาพถ่ายคู่กับ ผู้เชิญอ่ารูปภาพการทำงานเนี่ยต้องถ่ายให้เห็นหน้าร้าน ถ่ายให้เห็นตอนทำงานอย่างเสริมสวยก็ต้องเป็นเนี่ยกำลังเป่าผมอยู่ เอ่อบรรยากาศภายในร้านอ่าและต้องมีตัวผู้ยื่นด้วยนะ ฉะนั้นก็ต้องให้คนอื่นถ่ายให้แหละ เอ่อตอนทำผมทำสีอะไรพวกเนี้ย ก็หลายๆรูปหลายๆคนหน่อยเอ่อไม่ใช่ว่าลูกค้าคนเดียวถ่ายมาหมดตั้งแต่ตอนสระผมยัน โกกผมเลยคนเดียวเลยไม่ไม่ก็ถ่ายหลายๆคนหน่อยก็ก็แน่นอนไม่ต้องไม่ไม่เห็นหน้าลูกค้าเห็นแต่ด้านข้างด้านหลังก็ได้เพราะว่า ไม่เห็นเห็นหน้าลูกค้าก็ไม่ได้ไม่ดีใช่ไหมเออ ฉะนั้นก็อ่ะ คือคือเอาแค่ดูให้ออกว่าเป็นผู้ยื่นอ่ะอืมไม่ต้องเห็นหน้าชัดเจนขนาดนั้นก็ได้เอาแค่ดูออกว่าคือคนเดียวกันกับที่ขอวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วก็ รูปถ่ายคู่ เยอะมากฉะนั้นก็ ประมาณเกือบสี่สิบรูปได้ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ทำก็ทำตอนที่ผู้เชิญมาไทยก็ทำไป ถ่ายหลายๆโอกาส อ่าก็คือบางคนไปเที่ยวกันวันเดียวเสร็จแล้วก็ เสื้อผ้าชุดเดียวถ่ายมาหมดเลยอย่างนี้ก็ดูออกนะฉะนั้นก็ถ่ายหลายๆโอกาสครับอันนี้ถือว่า เจอกันก็ไม่ได้นานมากแต่ถ่ายมาเยอะก็เตรียมตัวมาดีโอเค แล้วก็เสริมอีกก็คือรูปของการคุยวิดีโอคอลอันนี้ก็เยอะ อาจจะเป็นสาเหตุที่เขาผ่าน ก็คือหลายโอกาสมากรูปวิดีโอคอลก็ เยอะมากแล้วก็ จริงๆแชทตัวอักษรก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าวิดีโอคอลก็เห็นหน้าเลยใช่ไหมว่าคุยกันจริงอะไรอย่างเงี้ย ครับแชทตัวอักษรต้องให้เห็นชื่อด้วยนะ เอาให้ดูรู้เรื่องนะว่าเป็นแชทของใครอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อย่างอื่นมี อ่าหลักฐานการโอนเงิน จากแฟน ก็ส่งเพิ่มไป ครับแล้วก็ ก็คือเคสนี้ความเสี่ยงนะครับก็อยู่ที่ว่ารายได้น้อย เอ่อรายได้ น้อยไม่เป็นไรนะแค่ว่าหลักฐานเรื่องงานเราครบหรือเปล่าอย่างเมื่อกี้ก็บอกว่าเรื่องส่งไอ้ใบรับรองการทำงานไปใช่ไหมซึ่งทำเองด้วย อ่าหมายถึงว่าถ้าเกิดคนนี้ก็คือให้ GoNoGuide ทำแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆก็ทำเองเป็นก็ทำครับเรามีอีบุ๊กนะอยู่ดูดูใต้วิดีโอก็ได้ได้ทั้งจดหมายแนะนำตัวจดหมายเชิญใบรับรองงาน หรือจดหมายสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าทำไม่เป็นนะนะ ครับหรือค้นวิดีโอของออฟก็ได้ออฟเคยพูดเอาไว้ครับแล้วก็ ผู้เชิญออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด แน่นอนถ้าเกิดว่ารายได้เท่านี้แล้วจะไปตั้งกี่สิบวันเนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะอยู่ครับมีผู้เชิญออกแต่ว่าจุดอ่อนอีกอันหนึ่งก็คือความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้นานมาก แต่ว่าก็ก็ก็โอเคแล้วนะ ถ้าไม่นานก็คงประมาณแบบ เดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสามเดือนอะไรเงี้ยถือว่ายังไม่นานมากอันนี้เกินครึ่งปีแล้วถือว่าโอเค ครับแล้วก็ ภาระผูกมัดกับประเทศไทยไม่ค่อยมี จริงๆถ้าบอกว่าเอาเรื่องงานอย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่า ถ้าถ้าถ้าจะมองหาเรื่องนะ ถ้าคนตัดสินจะมองหาเรื่องก็คือว่าโอ้ก็ งานแบบนี้ก็ กระโดดไปหาอย่างอื่นเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม เออถ้าถ้าเขาจะหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบังเอิญเขาจะได้เรื่องของรูปภาพกับวิดีโอคอลกับผู้เชิญก็คือความสัมพันธ์กับผู้เชิญนั่นแฟน ก็เป็นจุดที่ทำให้เขาผ่าน ฉะนั้นก็คือถ้า background ไม่ดีไม่เป็นไรก็คือขอให้รูปภาพรูปวิดีโอคอลกับผู้เชิญเยอะๆ ครับแล้ว เอ่อเดี๋ยวกัน ครับแล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือสุดท้ายนะครับส่วนเอกสารของผู้เชิญนะ เอ่อแล้วแต่ประเทศนะ ถ้าเป็นอย่างของออสเตรเลียเนี่ยเอกสารก็ ก็ก็แนะนำส่งให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้มีอะไรบ้างอ่ะจดหมายเชิญ ก็ต้องเขียนมา คล้ายๆกับเราทำจดหมายแนะนำตัวนั่นแหละว่าเออเจอกันเมื่อไหร่ ทำอะไรร่วมกันบ้างอันนี้แต่นี้ผู้เชิญเขียนนะจะเขียนลายมือก็ได้ถ้าอ่านออกนะถ้าเขียนลายมือแล้วอ่านไม่ออกนี่พิมพ์เอาเออแล้วก็เหตุผลในการเชิญแล้วก็จะออกค่าใช้จ่ายให้ยังไงบ้างออกให้ทั้งหมดหรือออกแค่บางส่วนแต่อย่าลืมนะถ้าออกบางส่วนเนี่ยบางคนให้ที่พักเฉยๆอะไรเงี้ย การเงินผู้ยื่นก็ต้องพร้อม <laughs> ฉะนั้นควรจะผู้เชิญควรจะออกให้ทั้งหมดดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ต้องจ่ายเงินจริงใช่ไหมแค่โชว์การเงินเฉยๆแล้วก็สุดท้ายก็จะยืนยันว่า ผู้ยื่นจะกลับตามเวลาแน่นอนก็คือ เหมือนเหมือนการันตีว่าเออถึงเวลาแล้วผู้ก็จะให้ผู้ยื่นกลับไปที่ประเทศแน่นอนไม่อยู่เกินเวลาแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับจดหมายเชิญนะแล้วก็พาสปอร์ตตราประทับเข้าไทย เพื่ออย่างอื่นประเทศอื่นไม่ต้องนะ <laughs> เออคือเอาเฉพาะตราประทับที่ผู้เชิญเคยเข้าไทยตมที่สนามบินปั๊มให้นั่นแหละ จะได้โชว์ได้ไงว่ามาจำนวนเท่านี้รอบจริงๆตามที่อ้างในจดหมายแล้วก็สำคัญสุดๆเลยหลักฐานการเงินก็คือ bank statement บัญชีธนาคารที่มีเงินฝากเข้าถอนออกนะย้อนหลังสามเดือน อันนี้บางคนอาจจะไปจำสับสนกับ บางทีเขาเป็น สลิปเงินเดือนเขาไงก็นึกว่าอันนี้คือ bank statement แล้วไม่ใช่นะคนละอย่างอันนั้นเรื่องงานเอ่อ คือซีเรียสก็คือเรื่องเงิน ครับเรื่องงานนี่ผู้เชิญจะส่งหรือไม่ส่งก็ได้นะ ถ้าส่งก็คือเพิ่มความแน่น บางคนไม่ส่งก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วแต่ความกังวลแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยต้องส่งก็คือบัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือน ของผู้เชิญที่โชว์ว่ามีเงินเพียงพอด้วย ครับมีเงินเพียงพอก็เอา สองพันห้าร้อย บาทคูณจำนวนวันที่จะไปเยี่ยมแล้วก็บวกค่าเครื่องบินประมาณ สี่หมื่น ก็เป็นการคำนวณ ครับก็คือสรุปว่าจดหมายเชิญพาสปอร์ตตราประทับเข้าไทย บัญชีการเงินย้อนหลังสามเดือนครับถ้าจะมีอย่างอื่นอีกก็คือแล้วแต่แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ความกังวลก็เรื่องงานหรือว่าถ้าเกษียณก็เอกสารยืนยันเกี่ยวกับการเกษียณ หรือว่าเอ่ออะไรอีกเกี่ยวกับที่อยู่ของผู้เชิญอะไรก็ว่ากันไปก็ส่งเพิ่มมาด้วยก็ได้ ครับแล้วก็แล้วแต่ประเทศอีกว่าบางประเทศอาจจะต้องมีใบการันตีที่ต้องไปทำกับทางการแต่อย่างของออสเตรเลียในนี้ไม่มี ไม่ไม่ได้ใช้นะครับ โอเคก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเคสอะไรหรือมีคำถามนะครับก็ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยแล้วก็ติดตาม GoNoGuide ได้ที่ โกโนไกด์ ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์